สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ เสียงก็ยังคงแหบแห้งนะ ไม่รู้ฟังรู้เรื่องไหม เดี๋ยววันนี้เราไปลุยบังเกอร์บราโวกันครับ <coughs> ก่อนไปนะ ทานเจ้านี่หน่อย ปลาเทา อบกับเห็ดนะครับ เห็นไหมครับ สูตรอาหารสูตรนี้เพิ่มการปกป้องจากการแผ่รังสีเป็นเวลา 16 นาที ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ถ้าสำหรับคนที่มั่นใจแล้วอ่ะ จะใช้อาวุธประชิดในการลุยบังเกอร์บราโว ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าทำเลยครับ เสียเวลาชีวิตเปล่าๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเตรียมอาวุธไปประมาณนี้นะ เอาชุดไปสำรองชุดหนึ่ง โอเคครับ เราทานอาหารแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บังเกอร์บราโวครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงบังเกอร์บราโวแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาอ่านตรงนี้ก่อน เห็นไหม ชั้น2 ห้องทดลองที่เก็บของวัสดุคาร์บอน ชั้น 3 โซนปฏิกิริยาที่เก็บของแบตเตอรี่รถยนต์และอุปกรณ์ไฟฟ้า ชั้น 4 ระบบทำความเย็นที่เก็บของกระบอกแก๊สหรือถังแดงในตำนานนั่นเอง แต่ไม่ใช่คุณจะลงลิฟต์ไปเลยนะ ควรจะต้องมาซ่อมตรงนี้ก่อนครับ เนี่ย มันจะมีอยู่ 5 อัน ซ่อมให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ลืมๆแล้ว มัน2 ปีกว่าแล้วมั้ง ผมก็จำไม่ได้นะว่าต้องซ่อมมันไหนบ้าง สำหรับคนที่จะประหยัดของนะ แต่หลังจากที่กินอาหาร ถ้าหากว่ามีบัฟเนื้อด้วยนะครับ คุณจะได้อันนี้เห็นไหม เพิ่มการปกป้องร่างกายจากการแผ่รังสี แล้วก็จะได้บัฟเนื้อสัตว์นะครับ โอเค เราไปลุยกันครับ มาถึงหน้าห้องกันนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะ ปิดป้อมปืน แล้วก็เก็บกวาด ระบบระบายอากาศ อันแรกอ่ะการกำจัดรังสีพื้นผิวก็คือ ลดแรงแผ่รังสีนั่นเอง ก็คือเวลาโดนรังสีจะโดนน้อยลงนิดนึง ซึ่ง เวลามีอีเวนต์อ่ะ ก็จะได้นี่แหละครับ บัฟตัวนี้เลย ดังนั้นไม่ต้องไปใช้นะ ปั๊มน้ำก็คือเวลาทางเดินระหว่างแต่ละชั้น ถ้าคุณเปิดบัฟตัวนี้ ทางก็จะวิ่งง่าย เพราะว่าน้ำถูกสูบออก เลิกตรวจตราก็คือห้องที่มันมีซอมบี้ปราบจราจรที่มันเฝ้าห้องอยู่ มันก็จะไม่เปิดประตูออกมาเพื่อมาตามล่าคุณ เช่นเดียวกันกับล็อกที่เปิดอยู่ครับ ที่ปิดอยู่นะ อ่ะโอเคสำหรับผมใช้บัฟ2ตัวนี้นะครับ ไปลุยกันครับ ก็เป็นทางด้านของตัวนี้เห็นไหมป้อมปืน บัฟทำงานนะ ผมจะใช้เป็น M16 กับปืนพกก่อนนะ โอเคครับ นี่ไงครับไอ้ตรงที่บัฟปั๊มน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเดินง่าย ห้องนี้ไม่ต้องเปิดนะ ไม่ต้องไปยุ่งมัน ส่วนอันนี้ก็คือบัฟ เก็บกวาดระบบระบายอากาศนะครับ มันก็จะไม่มี ซอมบี้คลานออกมานะ โอ้โห เรามา ชั้นที่3นะ เหมือนเดิมครับ ปิดป้อมปืน การเก็บกวาดระบบระบายอากาศครับ ฟังเสียงนะ วิ่งก็ระวังให้ดีนะ ระวังเจอบอดี้บล็อกของซอมบี้นะครับ รอก็ได้นะ หรือว่าวิ่งฝ่าเลยก็ได้ น่าจะพอนะพยาบาลที่ผมเอามา ตรงจุดบริเวณทางเดินพวกนี้นะครับถ้าเราใช้บัฟ ปิดปั๊มน้ำ เราก็จะวิ่งสะดวกนะ เช่นเดียวกันครับซอมบี้ก็วิ่งสะดวกเหมือนกัน ห้องนี้ไม่ต้องเปิดนะครับตรงนี้ก็คือบัฟเก็บกวาดระบบระบายอากาศนะไม่มีซอมบี้ออกมาแน่นอน ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนห้องพวกนี้ก็คือห้องที่ ปิดเอาไว้หรือเปิดเอาไว้สักอย่างนี่แหละบัฟ อ่ะโอเค มาถึงห้องบอสแล้วนะครับ อ่ะกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ใส่ก่อน บอสอ่ะ อย่าเพิ่งรีบยิงมันนะ ให้ยิงลูกน้องมันก่อน รัวเลยครับอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้น4ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงชั้น4แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ โล่น่าจะเป็นโล่ ไวเบรเนียม โล่ไวเบรเนียมนะครับ กันได้ตลอดกันได้ทุกอย่าง รู้สึกว่าผมจะเอาปืนมาเยอะเกินนะ เดี๋ยวรอให้ อ๋อโอเคครับหายไปแล้ว โคตรน่าเบื่อเลย เวลาใครจะทำสปีดรันอะยากที่ตรงนี้แหละ แวะนั่งเล่นกันก่อนนะครับ ซอมบี้นะครับ ถ้าเราฆ่าตั้งแต่ที่เขายังไม่เห็นเราอ่ะ มันจะไม่ระเบิดแบบนี้นะ ถอยนิดนึง ไวไปไหม โอ้โห คุณพี่ก็ยังอุตส่าห์เอามาโดนเนาะ โอเคครับ น่าจะถึงห้องบอสแล้วนะ จบแล้วครับ ยากไหม บังเกอร์บี กล่องชั้นที่2นะครับ สำหรับผม จริงๆเต็มบ้านแล้วนะ แต่เอา เดี๋ยวเอาของที่ผมคัดจริงๆก็แล้วกัน แบตเตอรี่ อันนี้เอา อันนี้ใช้ไปเลย เอาเวรกรรมอีก ชิ้นส่วนโรงงานนะครับ เฟือง สำหรับคนจะทำเรือก็ต้องเนี่ย ยาง ทำ ATV ไม่รู้ว่าใช้ไหมนะ ผมก็ลืมๆนะครับ นี่ครับ ถังแดงในตำนาน อ่ะ โอเค ระเบิด5ลูก น้ำมัน ยา ฝา รอบนี้มีล้อรถ ATV ด้วยนะ ตัวนี้คราฟยาก ของดีเหมือนกัน โอเค มีแค่นี้แหละครับ ของที่ผมต้องใช้ ส่วนปืนเหลือ 1 2 3 4 5 5 กระบอก 6 กระบอก ผมเอามา 11 กระบอก เท่ากับว่าใช้จริงๆก็แค่ประมาณ 5 กระบอกเอง สำหรับอาก้านะ แล้วก็ปืนพก 1 กระบอก M16 2 กระบอก กับเหลือเศษๆ ถ้าเป็นอาก้าเพียวๆ สำหรับอีเวนต์นี้ สำหรับผมนะ ผมว่าน่าจะใช้ปืนประมาณ 8 กระบอก ก็ครบทั้ง 4 ชั้นเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ